ถ้าไม่รวมเครื่อง ถ้าผมผมมาให้พี่ช่วยในการสร้างรถคันหนึ่งอย่างเงี้ยควรจะมีงบมาเท่าไหร่
คือถ้าถามเงี้ยมันมันจะบานปลายมันต้องมันต้องถามว่า คุณมีงบเท่าไหร่แต่สมมติว่าคุณมีงบห้าหมื่นผมอาจจะทำให้คุณได้ในงบห้าหมื่นแต่มันไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะเพราะว่า
อืม อืม
มันก็จะต้องไปตามงบแต่ถามว่าพอพอบอกว่างบห้าหมื่นบางทีมันก็พอมันออกมาคุณอาจจะไม่ถูกใจเพราะแต่ด้วยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปตอนนี้ราคาของมันมันแพงขึ้นกว่าสมัยก่อน
ครับ อืม
มันก็ต้องแบบ คนที่จะเล่นตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยต้องต้องรักกับมันจริงๆเพราะว่า
ครับ
เสื้อตัวหนึ่งเสื้อสูบตอนนี้ตัวหนึ่งหกพันกว่า
อืม
เฉพาะเสื้อยังไม่รวมฝายังไม่รวมลูกยังไม่รวมไปเลย
ครับ
เสื้อเดือดโดดหกพันแล้ว
อ่า
อ่า
ด้วยอะไหล่พวกนี้มันมันเลิกผลิตไปแล้วบ้างบางชิ้นทำให้ราคามันเลยยิ่งขยับตัวไปเรื่อย
ใช่ ใช่แล้วแล้วพอมันมาบวกกับพอมันเหมือนแบบ กระแสมันนิยมอ่ะ อะไรมันก็มันก็เหมือนช่วงกอบโกยอ่ะมันทุกอย่างมันก็ขึ้นหมดแหละมันก็คือใช่ปริมาณ
ๆอ่า ความต้องการในตลาดเยอะ
demand supply มันไอ้นี่กันมันก็
อ่า
พอนี้พอมันต้องการอ่ะเขาก็รู้ว่ามันขายได้ เท่าไหร่ก็ต้องซื้อเพราะว่าคนชอบ
ครับ
ใช่ไหมอย่างเราคนเล่นรถเก่าเจออย่างหนึ่งแม่งเราต้องการอ่ะแพงก็ต้องเอาเพราะว่าถ้าไม่เอาก็ไม่มี
ไม่มีแล้วอ่าครับครับ
อ่ะก็ต้องเอามันก็คือเนี่ยมันก็คือเรื่องปกติเลยของคนเล่นรถเก่า
อ่าอ่า ครับ พี่ก๊อกแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับผมบิ๊กก๊อกรามอินทรานะครับหรือว่าคนก็จะรู้จักกัน ในกลุ่มกูสายโจรครับอันนี้คือตัวรถล่าสุดเรา
ครับ
ของรุ่น Serpico แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นรุ่นรุ่นแข่งเขาเรียกกันว่ารุ่นถังปาด
คือ Serpico เนี่ยตอนนี้ในในตลาดมันก็ยังเป็นที่นิยมอยู่
นิยมมาก
ครับ
ก็คือตอนนี้มันจะก็จะนิยมแบบ ในตระกูลของคาวาซากิเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะนิยม ทั้งเซอร์ ทั้ง เค อาร์ ทั้งวิกเตอร์ทั้ง อาร์ วัน ทั้ง แซด เอ็กซ์
ครับ
ก็คือในตระกูลเนี้ยฮิตหมดแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะทำกันไปในสไตล์ไหนอย่างของเราเราทำในสไตล์รูปแบบของการแข่งขันในสนาม
ฮะ ครับผม
อันนี้เราก็จะไว้สำหรับแข่งในสนามอย่างเดียวไม่ไม่ขี่บนท้องถนนครับ
คือเซ็ตช่วงมาสำหรับการแข่งเลยไม่ได้ไว้ขี่เล่นอะไรละ
ถูก ใช่ครับไม่ไม่ขี่เล่นเลยเพราะว่ามันขี่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าพอเป็นรถแข่งเนี่ย
ครับ อ่า
มันจะเตี้ย
อืม
ทีนี้มันก็จะไม่สามารถขี่บนท้องถนนทั่วไปได้แล้ว
จุดเด่นของมันตัวเอาเครื่องยนต์ก่อน
ก็คือเรียกได้ว่าเครื่องยนต์ก็คือโมเต็มที่ในสไตล์ของการแข่งขันในในรุ่นลูกสูบห้าสิบเก้ามิลก็คือลูกสูบเดิมแต่ว่าชักเนี่ยไม่ได้กำหนด
ครับ
อะไรอย่างนี้
อ่านอกจากเครื่องยนต์แล้วอ่าชิ้นส่วนไหนที่พี่ก้องให้ความสำคัญกับตัวรถคันนี้ครับ
ความสำคัญหลักๆของของของคนทั่วไปเลยนะหรือว่าของผมเนี่ยผมก็จะเน้นไปเรื่องของระบบเบรก
อ่า
อ่าผมก็จะไปเน้นที่ใส่เบรก Brembo อะไรเงี้ยคือคืออย่างน้อยให้มันเวลาเบรกหรือคนที่เขาขี่อ่ะเขาก็จะสบายใจอุ่นใจได้ว่าแบบเออมันมันเอาอยู่นะในการที่ใช้ความเร็วสูงๆอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นความปลอดภัยให้กับคนขี่ด้วยให้กับตัวขี่ของเราด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
ฮะ ครับ อืม รายละเอียดของการแต่งช่วงล่าง
ช่วงหน้านะ
ครับ
ปั๊มล่างก็จะเป็น ปักข้าง Brembo ปั๊มบนเป็นโลโก้ขาวนะฮะโช้คหลังเป็น O-ring เนี่ยอันนี้คือระบบเบรกของผม
ครับผมกันสะเทือนหน้าโช้คอะไรครับตัวเล็กนิดเดียว
โช้คอันนี้เป็นโช้คโนวา
ตัวนี้คือเล็กสุดแล้ว
ใช่ครับ
ครับเล็กเบาสุดแล้ว
ใช่ครับ
และหลังเป็นสวิงอาร์ม
อันนี้เป็น swing arm ปีเนียมครับ
ครับผมตัวนี้ตัว
swing arm
main frame นี่ทำอะไรไปบ้างไหมครับเจาะ
ของผมก็จะมีล้อล้อโครงแล้วก็ย่อโครงหน่อยนึง
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นทรงเล็กแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เพราะปกติมันจะหนักก็ย่อแล้วถังเป็นถังปีเนียมก็เป็นถังถังย่อปีเนียม
ถัง ฮะ ฮะ
หน้ากากก็เป็นไฟเบอร์หล่อขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ทำเป็นเป็นทรงหน้ามันจะแบบเรียวๆหน่อยรับลมอะไรเงี้ยให้มันลู่ลม
ครับ อืม ครับก็คือทรงนี้ทรงพิมพ์นิยมของยุคนี้เลยเนาะ
ใช่ของรถแข่งก็จะส่วนมากก็จะเป็นทรงนี้
ครับ ครับผมตัวนี้เซ็ตไว้วิ่งระยะเท่าไหร่ครับพี่ก๊อก
ตอนนี้ตอนนี้ที่เซตไว้ก็คือที่เราจะแข่งก็จะมีหกร้อยกับพันเมตร
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปวิ่งจริงๆก็คือเพิ่งจะเอาไป test มาครั้งเดียวรอบเดียวแต่ว่า
ครับ
เรายังไม่ได้ ยกไปจริงจังอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยเรื่องของเวลาเพราะคันนี้มันเพิ่งจะเสร็จเลย
อ่า
สีเสืออะไรเงี้ยเพราะเราไปไปเน้นเรื่องทำสีอยู่ไง
อ่า
มีของอันไหนที่พี่คิดเอาไว้ในหัวว่าพอพี่จะทำคันนี้พี่ต้องหามันมาใส่ให้ได้หรือบ้างครับพี่
คือถ้าถามว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีนะเพราะว่าพวกนี้มันคือ step ที่เราคิดไว้อยู่แล้วก็จะพวกแฮนด์พวกแผงคออะไรเงี้ยคือพวกนี้มันก็คือจุดที่เราค่อยๆมาไล่เก็บเอาความสวยแล้วพอรถมันเครื่องมันจบเนี่ยมันไล่ขึ้นมาเราเริ่มจากการทำสีโครงทำชุดสีเนี่ยที่เหลือมันจะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็เช่นพวกแผงคอเนี่ยที่ผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่ดุมล้อหน้าล้อหลังเนี่ยที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่เป็นของ ดี เค ที เพราะเดิมเราใช้เป็นของเดิมใช่ไหมมันก็หนักทีนี้รถแข่งเนี่ยมันต้องการความเบา
ครับ อ่า
เราก็จะไปเน้นเรื่องของเปลี่ยนดุมหน้าหลังใหม่เปลี่ยนแผงคอใหม่เปลี่ยนแฮนด์ใหม่ อะไรพวกนี้
แต่ก็คือทรงมันก็คือทรงทรงรถแข่งอ่ะมันก็จะไม่หนีจากนี้เท่าไหร่หรอกเนาะ
ไม่หนีไม่หนีถ้าเกิดเป็นทรงเนี้ย มันจะไม่หนีกันเลยของทุกสำนักที่ทำรถแข่ง ก็จะเป็นทรงแบบนี้หมด
ครับแต่นี่ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้อะไรสำนักไหน
ถูกต้อง
อ่า
ก็แล้วแต่ว่าใครจะอยากใช้แบรนด์ไหนก็แล้วแต่ชอบอ่า
ครับ อ่า อย่างตัวเครื่องนะครับพี่ก๊อกใช้อ่าทำที่สำนักไหนครับหรือว่าทำเองยังไง
ก็ตัวเครื่องอันเนี้ย ของผมก็จะเป็นของของต้อมเป็นคนจัดการแล้วก็อาจารย์อาจารย์ใจเป็นคนดูแลให้นะฮะชุดนี้แล้วก็จะมีของช่างมีนอะไรเงี้ยครับก็ของของผมก็จะเป็นแบบว่าหลายๆคนช่วยๆกันอยู่กันแบบเหมือนแบบครอบครัว
อ่า ครับ ครับ
ช่วยกันทำช่วยกันนู่นนี่นั่นดูดูแล service อะไรเงี้ยครับ
ส่วนเครื่องนี่คือพลังธรรมชาติ
ถ้าอย่างของอาจารย์ใจก็จะไปเน้นเรื่องของเสื้อเรื่องของระบบเครื่องหลักๆเลยอันนี้ผมจะไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเลยก็คือมันเป็นสูตรของเขาเราจะไม่ได้ยุ่งกับเขาก็อาจารย์เป็นคนจัดการมาก็แล้วแต่อาจารย์เรา
อ่า เราแค่บอกปลายทางว่าจะเอาวิ่งระยะเท่าไหร่
ใช่ใช่แล้วที่เหลือเราก็มาลองมามาลองไล่แล้วก็เก็บข้อมูลถ้ามันดีแล้วหรือว่ามันอะไรนี้หน่อยเนี่ยก็คุยก็เดี๋ยวอาจารย์เขาจะเป็นคนปรับคือถ้าถามว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นข้อมูลสุดท้ายเลยเพราะว่าแกเพิ่งประกอบมาให้แล้วเราเพิ่งจะวิ่งรันเดียว
อ่า ครับ
ทีนี้พอมันมาวิ่งรันเดียวเนี่ยตอนนี้มันก็คือเป็นการบ้านของเราว่าเราจะต้องกลับไปไปปรับหรือว่าไปแก้ตรงไหนอะไรเงี้ยคือคือรถอ่ะมันเพิ่งเสร็จอย่างที่บอกว่ารถมันเพิ่งเสร็จเลย
อืม อืม
อ่าทีนี้หลักๆของที่ให้อาจารย์ทำก็จะเป็นเรื่องตอนนี้เราทำชักยาวเราลองทำชักยาวก็ลองให้อาจารย์ลองทำชักยาวครับ
อืม ครับ ก็คือ step ลูกก็ห้าสิบเก้าแต่ตอนนี้
ห้าเก้าครับลูกห้าเก้า
ในวงการเนี่ยกำลังกลับมาเล่นเรื่องชักยาวกัน
ก็มีมีมีชักยาวตอนนี้เราก็ทำชักยาวแค่คันเดียวลองดูตามเขา
อ๋อ ครับ
อ่าอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการทดลองอะทดลองในในรุ่นของชักยาวเพราะว่า เดิมเลยเรายังไม่ได้มีชักยาวเลยเราก็ทำแต่ชักไม่เกิน
ครับ
หนึ่งจุดห้า ช่วงล่างเป็นของที่ใส่อยู่แล้วพวกนี้มันไม่ต้องเซตอะไรอยู่แล้วมันมันเซตตายตัวอยู่แล้วพวกนี้ไม่ต้องปรับอะไรต่อให้เครื่องยนต์มันมีกำลังมากขึ้นเนี่ยระบบช่วงล่างที่เราเซตมามันมันเอาอยู่อยู่แล้วอ่า
อ่า
ถ้าเอาไปออกตัวหกสิบฟุตมันแบบพวก rebound พวกอะไรพวกนี้หน่อยไหมพี่
อ๋ออันเนี้ย คือมันก็จะอยู่ที่ที่ตัวขี่แล้วถ้าเกิดว่าตัวขี่เขาอยากปรับในจุดไหนอะไรเงี้ยก็ให้เขาปรับอ่ามันก็จะมีส่วนมากตัวขี่ก็จะมีปรับไม่กี่อย่างหรอกลมยางพวกระบบการขับขี่ของเขามือคงมือคลัตช์แค่นั้นเอง
อ่า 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 คือช่วงภายนอกเนี่ยแล้วแต่ตัวขี่ว่าตัวขี่ชอบแบบไหน
ตรง ใช่
มุมวงสายแค่ไหนจะปรับให้เข้ากับเขาได้อะไรได้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตัวขี่แต่ละคนเขาเรียกว่าลีลาการขี่หรือลักษณะการขี่เขาก็อาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
ของแต่ละคนแต่ตอนนี้เราก็ ยืนตรงนี้ไปก่อนอ่า
อ่า ตัวนี้น่าจะเห็นมันไปแผงฤทธิ์ในรายการไหนครับพี่ก๊อก
ก็ต้องรายการตัวเองก่อน
ครับผม
ตอนนี้ก็เดินสายถ่ายถ่ายถ่ายรูปไปก่อน
ครับผมอ่ะเดินสายถ่ายรูปนี่เป็นรถในแบบเลยเอาจุดเด่นของ
<laughs> เดิน เป็นเป็นเรื่องคอนเทนต์
ชุดสี ครับผม
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกทำชุดสีลายนี้ครับ
หลักๆเลยก็ชอบเรามีรถเราเนี่ย
อืม
เราก็เลยตัดสินใจเอารถเราอะ ทำสีทำลายนี้เลย
อ่า
เออแล้วเราชอบ
ครับ
เราก็ไปให้น้องที่เป็นร้านสติกเกอร์ป๊อปคอร์นสติกเกอร์เป็นคนจัดการออกแบบให้เรา
อ่า
อ่า ก็ได้มาเป็นลายนี้แล้วเราก็ถูกใจทีมงานเราก็ชอบทุกคนอ่า
ครับผม อันนี้มันเป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวเหมือนเหมือนเราชอบวงดนตรีวงอะไรสักวงหนึ่งเราเราเราอยากทำลายนั้นมันเรื่องเป็น
ถูกถูกต้อง ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่า
อันนี้ก็คือความชอบของเราแหละเราเราเราชอบเราก็เราก็ทำของเราเองอ่า
ครับ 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 ความพิเศษของมันหลังจากชุดสีเสร็จแล้วเอาไปให้ต้นฉบับเซ็นมาด้วย
เพิ่งเพิ่งเอาไปเพิ่งเอาไปเซ็นมาพอดีจังหวะก็พอรู้ว่าเขามีปลาใสไม่ไกลจากเราเราก็ยกรถไปไปให้ไปให้เขาเซ็นให้
ครับ ครับ
ก็ไปแบบทุลักทุเลอ่ะเพราะเราไม่รู้จักใคร
อ่า อ่าอ่า
แล้วคนคนโอ้โหคนเป็นเป็นหมื่นอ่ะ
ครับ
เออคนมันเยอะมากอ่ะเราก็ค่อยๆมุดมุดไปยันหน้าเวทีอะไรเงี้ยจนไปขอลายเซ็นได้สองคน
ฮะ รายละเอียดของตัวสีครับมันยากง่ายยังไงครับ
มันไม่ได้นานที่สีหรอกมันเป็นนานเรื่องของการออกแบบทีนี้คือพอสีเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องไปให้ร้านให้น้องอ่ะออกแบบ
อ่า อ่า
ในตัวของสติกเกอร์
อ่า
ทีเนี้ย การออกแบบเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ที่ช่างคนเดียวมันขึ้นอยู่ที่เราด้วยว่าเราชอบไม่ชอบพอออกมาบางทีเราไม่ชอบอย่างเงี้ย
อ่า อืม
น้องก็ค่อยๆปรับปรับปรับจนเราจนกว่ามันจะจบได้อะหมายถึงว่าจบที่ตัวเรานะว่าแบบเฮ้ยเราเห็นแล้วเราถูกใจอย่างเงี้ย มันก็ใช้เวลาไปเกือบสองอาทิตย์อ่ะ
ครับ
เออแล้วพอพอเสร็จปุ๊บกว่าจะไปเคลือบสีกว่ารออะไรเงี้ยมันก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนานเราก็เลยแบบ
อืม
ไม่ไม่อยากไปเร่งรีบเขาเพราะว่าผมก็เข้าใจว่าเรื่องงานออกแบบบางที
อ่าอ่า
มันก็ต้องใช้ความคิดแล้วหรือว่าบางทีก็ต้องมีอารมณ์อ่ะเออก็เลยกว่าจะได้ออกมาก็จะช้าหน่อยแต่ก็ถูกใจถูกใจมาก
อ่า ครับ อ่า ครับแต่เสร็จแล้วมันก็ลงตัว
ลงตัว
อ่าได้อย่างที่ต้องการ
ตอนแรกก็ ตอนแรกก็คุยกันน้องบอกพี่ มันจะดูตลกตลกไหมแบบเหมือนแบบมีหน้าคนอยู่ตรงข้างหน้าเลยอะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยไม่ตลก
อ่า อ่า
เออเชื่อดิว่ามัน มาได้อะไรเงี้ยเออว่าว่าสวยเราเราเราอยากจะให้เขาเด่นๆอะไรเงี้ยอ่าคือถ้าถ้าถามคันนี้ผมมองว่าจริงๆแล้วอะไหล่ที่เราใส่รถแข่งอ่ะมันจะไม่ได้ว้าวอะไรมากเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะ
ครับ ครับ
รถแข่งเต็มเต็มที่เนี่ยส่วนมากเขาก็จะใส่อะไรแบบพื้นฐานเพราะว่ารถมันมีโอกาสที่อย่างอย่างอันนี้ความคิดผมนะ มันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเราก็จะใส่ในในจุดที่เรามองว่าเอ้ยมันมันสมควรแล้วมันมันมาตรฐาน
อืม ครับ
อันนี้ก็จะมี มีแฮนด์ มีเบรกมีมีโช้คหลังเนี่ยที่ผมใช้ O-ring เพราะว่าโช้คหลัง มันคือมาตรฐานและ O-ring ก็คือรถแข่งทั่วไปก็จะเซ็ตกันที่
ครับ
O-ring หมด
อืม
ผมก็จะใส่ตัวเนี้ยที่จะเป็นแบบจุดเด่นของผมก็จะมี มีโช้คมีแฮนด์มีระบบเบรกแค่นั้น
คือด้วยมันเป็นรถแข่งเนี่ยเราต้องเน้นในเรื่องของ สมรรถนะการใช้งาน
ใช่
ไม่ได้เน้นเรื่องสวยเป็นหลัก
ใช่ครับ
ครับ
ก็เรื่องของความปลอดภัย
อืมคร่าวๆตัวนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับพี่กองในการสร้าง
โอ้ ผมว่าน่าจะหมดตอนนี้นะคันนี้น่าจะมีประมาณสองแสนกว่านะ
ครับ
คือต้องต้องเข้าใจอย่างเงี้ยบางคนจะมองเฮ้ยรถแค่นี้มันจะทำไมหลักแสนกว่าที่มันจะมาขึ้นมาเป็นคันอย่างเงี้ยมันผ่านการแบบ
อ่า
ใช้จ่ายเงินเยอะมากเราก็จะเลาะโครงกว่าจะ
อ่า
นู่นนี่นั่นมันมีค่าใช้จ่ายไปเรื่อยอ่ะห้าพันหมื่นนึงมันสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยหรือคือเราพอเรามามองตอนเนี้ย
ครับ อ่า
ผมว่ามันก็ทะลุสองแสนแหละ
ครับ
อ่า
เอาง่ายๆเลยอย่างที่เคยคุยคุยมาเครื่องลูกหนึ่งเนี่ยทำให้สมบูรณ์เนี่ยแสน
ใช่ครับ
ครับ
ไม่รวมสภาพของเรื่องของอะไรวิ่งไปลงกลึงทีกว่าจะตัดบูท
อ่า อ่า
กว่าจะอะไรคือแบบโอ้โหมันมันหลายเรื่องอ่ะ
อ่าอ่า
มันก็ถ้าถามว่าพอมองเราตีเป็นกลมๆเราบางทีเราตีเฮ้ยประมาณสักสองแสนเงี้ยบางทีมันมันเกินอยู่แล้วเพราะว่าบางที
อ่า
มันมีหลายอย่างบางทีไปตัดบูทรอบแรก
ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
เสียอีก
อ่า
ทีละสองพันทีละพันกว่า
ครับ อ่าอ่า
อ่า
กว่ามันจะสมบูรณ์เนี่ยมันต้องไล่อาจจะต้องดุมเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนหลายหลายชุดมาแล้วแผงคอเปลี่ยนหลายชุด
ใช่คือ คืออ่าอย่างอย่างอย่างรถแข่งเนี่ยหลักๆเลยหน้ามันต้องล้อหน้ามันต้องลื่นใช่ไหม
อ่า
สมมติแล้วเราไปทำรอบนึงปุ๊บกลับมามันไม่ลื่นไม่ลื่นพอที่เราไม่ถูกใจอ่ะ กลับไปแก้แล้วก็ต้องตัดบูทใหม่อีกก็แก้จนกว่าล้อหน้ากว่าจามจะลื่นอย่างเงี้ย
อืม อ่า
บางทีคนเขาเขาทำกันแก้ล้อหน้าทีหมดกันตั้งหลายตังค์
อ่า
เพราะมันปัญหาหลักๆของรถแข่งก็เนี่ยแหละพวกระบบ ล้อมันไม่ลื่น
ครับ
อ่า
อืมอืม
เราก็ต้องยกเข้าลงกลึงยกเข้าลงกลึง
อ่า
ส่วนมากจริงๆแล้วมันจะไปกินงบก็จะเป็นเครื่องเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ว่า ทำทีเดียวแล้วมันจะจบ
อืม
บางทีพอมันทำพอมันวิ่งแล้วมันไม่ถูกใจเราเราก็กลับมาแก้เราก็ต้องมาเสียตังค์อีกอะไรเงี้ยหรือบางทีวิ่งไปบางทีเครื่องมีปัญหาก็เสียตังค์อีกมันก็จะอยู่เงี้ย
อ่า ครับ
คือคือถ้าถ้าเกิดภายนอกทุกอย่างมันจบแล้วลงตัวหมดแล้วเนี่ยทีนี้มันจะไปเป็นปัญหาเรื่องของระบบเครื่องยนต์แล้ว
อ่า
อ่าที่มันจะแบบมันมีโอกาสที่จะระเบิดได้มีโอกาสที่จะพังได้ทุกครั้งที่เวลาเราไปแข่งขัน
อ่า ครับ
ลูกอาจจะติดได้อะไรเงี้ยมันมันก็มีโอกาสได้ตลอดอ่ามันไม่สามารถที่จะบอกได้ต่อให้เราทำดีขนาดไหน
อ่า ครับ
โอกาสที่มันจะมีผิดพลาดมันก็มีได้
อ่า
เกิดขึ้นได้ตลอดเลย
ครับก็คิดไว้เลยว่าในกรณีทำเครื่องรถแข่งเนี่ยต้องเตรียมไว้เลยว่า service ตามมาอีก
ใช่ มันมัน service อยู่แล้วคือไปแข่งสนามสองสนามเนี่ย
ครับ
บางทีไปแข่งสนามหนึ่งอาจจะมีปัญหาก็ได้หรือบางทีไปแข่งอาจจะไม่มีเลยก็ได้มันก็มันก็ไม่มีใครสามารถที่จะตอบได้
อ่า ครับ
อ่า
ถ้าไม่รวมเครื่องสร้างรถคันหนึ่งเงี้ยควรจะมีงบมาเท่าไหร่
คือถ้าถามเงี้ยมันมันจะบานปลายมันต้องมันต้องถามว่า คุณมีงบเท่าไหร่แต่สมมุติว่าคุณมีงบห้าหมื่นผมอาจจะทำให้คุณได้ในงบห้าหมื่นแต่มันไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะเพราะว่า
อืม อืม
มันก็จะต้องไปตามงบแต่ถามว่าพอพอบอกว่างบห้าหมื่นบางทีมันก็พอมันออกมาคุณอาจจะไม่ถูกใจเพราะว่าเฮ้ยทำไมมันได้แค่นี้เพราะอย่าลืมว่า
อ่า
ของทุกอย่างตอนนี้มันแพงมากอะไรครับว่าเองก็ขึ้นเอาขึ้นเอามันก็แพงตลอดมันแพงอ่ะบางทีคนไม่เข้าใจมองว่าแบบ เฮ้ย เหมือนอ่ะไม่ง่ายเหมือนเหมือนเราขับรถคันเนี้ยสมมุติเราขับเซอร์คันหนึ่งเดิมๆเข้าร้านไปซ่อม
ครับ
ค่าซ่อมสี่ห้าพันบางทีเราเฮ้ยทำไมแพงจังเมื่อก่อนไม่กี่ตังเอง
อ่า
แต่ด้วยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปตอนนี้ราคาของมันมันแพงขึ้นกว่าสมัยก่อน
ครับ อืม
มันก็ต้องแบบ คนที่จะเล่นตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยต้องต้องรักกับมันจริงๆเพราะว่า
ครับ
เสื้อตัวหนึ่งเสื้อสูบตอนนี้ตัวหนึ่งหกพันกว่า
อืม
เฉพาะเสื้อยังไม่รวมฝายังไม่รวมลูกยังไม่รวมไปเลย
ครับ
เสื้อเดือดโดดหกพันแล้ว
อ่า
อ่า
ด้วยอะไหล่พวกนี้มันมันเลิกผลิตไปแล้วบ้างบางชิ้นทำให้ราคามันเลยยิ่งขยับตัวไปเรื่อย
ใช่ ใช่แล้วแล้วพอมันมาบวกกับกระแสมันนิยมอ่ะมันก็เหมือนช่วงกอบโกยอ่ะมันทุกอย่างมันก็ขึ้นหมดแหละมันก็คือ
ๆอ่า ความต้องการในตลาดเยอะ
ใช่ปริมาณ demand supply มันไอ้นี่กันมันก็พอนี้พอมันต้องการอ่ะเขาก็รู้ว่ามันขายได้เท่าไหร่ก็ต้องซื้อเพราะว่าคนชอบ
อ่า ครับ
ใช่ไหมอย่างเราคนเล่นรถเก่าเจออย่างหนึ่งแม่งเราต้องการอ่ะแพงก็ต้องเอาเพราะว่าถ้าไม่เอาก็ไม่มี
ไม่มีแล้วอ่าครับครับ
อ่ะก็ต้องเอามันก็คือเนี่ยมันก็คือเรื่องปกติเลยของคนเล่นรถเก่า
อ่าอ่า ครับมาถึงจุดนี้แล้วพี่ก๊อก มันจะพัฒนาอะไรต่อไปยังไงครับคันนี้
คือตอนนี้ก็คือถ้าถ้าภายนอกจบแล้วเหลือแต่เหลือแต่เรื่องของระบบเครื่องยนต์ที่ ระบบเครื่องยนต์มันไม่มีคำว่าสิ้นสุด
อืม
มันพัฒนากันไปเรื่อยๆมุดว่าผมไม่วิ่ง
ครับ
ผมผมเอาไปแข่งรอบนี้ปุ๊บผมกลับมาบางทีผมอาจจะแพ้อ่ะแพ้ผมกลับมาพัฒนา
อ่า
หรือบางทีผมไปชนะเขามาได้ได้ที่หนึ่งกลับมายังไงเราก็ต้องพัฒนาอยู่ดีมันไม่ใช่ว่าพอคุณได้ที่หนึ่งในเครื่องตัวนี้สมมุติว่าเครื่องตัวนี้วิ่งอยู่ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สอง
อ่า
คุณไปชนะเข้ามาคุณก็จะยืนอยู่แค่สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สองมันไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็มีคนที่จะต้องขึ้นมามาเทียบเราเราก็ต้องพยายามพัฒนาไปเรื่อยซึ่งถึงได้บอกว่าเนี่ยคือความบานปลายมันจะอยู่เนี้ย
อืม ครับ
เพราะเราไม่รู้จักพออยู่แล้วพอเราได้สิบเอ็ด
อ่า
หนึ่งเราก็อยากได้สิบเอ็ด ศูนย์อะไรเงี้ยมันก็ใช้เงินไปเรื่อยใช้เงินไปเรื่อย
ครับ อ่า ก็ในทางเดียวกันคือสนามนี้พี่ก๊อกกินเข้าไปเขาก็ต้องกลับไปพัฒนา
ใช่
เช่นเดียวกันเราอยู่นิ่ง
มัน มันก็อยู่นิ่งไม่ได้เพราะทุกช่างเขาก็เป็นแบบนี้หมดเขาก็ต้องพัฒนาตลอด
โดดไม่ได้อ่า ครับผม ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นจุดหลักๆเลยที่คันนี้จะต้องทำต่อเลยก็คือเครื่อง
เครื่องยนต์
ทำไม่มีหยุด
ไม่มีหยุดเครื่องยนต์มันก็คือทำไปเรื่อยๆจนจนกว่าที่
ครับ
ที่เราจะหมดเงิน
งั้นอันนึงก็ต้องอยากจะให้พี่ก๊อกฝากกับเพื่อนๆหรือน้องๆที่อยากจะขี่รถทางตรงหรือ อยากอยากรถแข่งอยากให้ชวนมาขี่ในสนามมากกว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ก็คือตอนนี้นะผมก็ผมตัวผมตัวเราเองเนี่ยเราก็พยายามดึงเด็กๆเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยเข้ามาแข่งในสนามเพราะเรามองว่าเราไม่อยากให้ออกไปแข่งบนท้องถนนคือตอนนี้สนามมันก็มีหลายสนาม แล้วผู้จัดก็มีหลายผู้จัดมากคือตอนนี้แทบจะทุกอาทิตย์มีรายการตลอดคือถ้าคุณอยากจะแข่งเนี่ย
ครับ
คืออย่างน้อยคุณขี่คุณปลอดภัยแน่นอนหรือว่าคุณมีเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยในสนามเขาก็มีทีมงานมีรถพยาบาลมีทุกอย่างคอย safety เราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับสำหรับสำหรับคนที่สนใจรายการที่พี่ก๊อกจัดเนี่ยติดติดตามได้ที่ไหนครับ
ของเราก็ติดตามได้ในเพจกูสายโจรได้เลยครับก็พิมพ์ในใน Facebook ก็พิมพ์กูสายโจรได้เลยครับ
ครับผม
ก็ในนั้นก็จะมีแบบ บอกรายละเอียดหรือว่า กำหนดการอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าข่าวสารอะไรที่ที่ในกลุ่มเราทำเนี่ย ก็ติดตามได้ในนั้นเลย คือตอนนี้ก็คือแผนไว้น่าจะเป็นพฤษภาคิดคิดไว้นะแต่ตอนนี้ก็กำลังดูกระแสด้วยดูหลายๆดูแบบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า แต่ถ้าเกิดว่าจะจัดก็อาจจะจัดพฤษภาเพราะเดี๋ยวมันจะฝนแล้ว
อ่า
คือถ้าถามว่าของผมเนี่ยมันจะมีแต่ เค อาร์ อย่างเดียวเลยตอนนี้ที่ที่เราจัดอ่ะเราจัดแต่ Kawasaki เค อาร์ ทีนี้ คนที่จะมาเนี่ยของผมก็จะมีสองหลักคือหนึ่งคือคนที่มามาแข่งกับสองก็คือเป็นพวกน้องๆที่มาแว้น ที่ผมเชิญชวนก็ผมก็จะเชิญชวนพวก เด็กๆอ่ะ เข้ามาแว้นอยากจะแว้นอยากจะ test รถอยากจะ รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงอยากจะรู้ศักยภาพตัวเองอยากจะอะไร เข้ามาในสนามเลยเต็มที่
อ่า
คืออยากจะขี่ผาดโผนอะไรก็ขี่ไปในสนามแต่อย่างน้อยมันก็คืออยู่ในสนามก็ยังปลอดภัยมันก็ยังมีกฎระเบียบของเราที่เรา ให้ให้ทุกคนเข้ามาเนี่ยเราก็ยังมีกฎระเบียบของเราอยู่แล้วอ่าคือก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเด็กบางคนอ่ะบางทีพอไป
อ่า
คือขี่บน ไม่ค่อยอยากขี่ในสนามบางทีก็เขินหรืออะไรเงี้ยแต่ก็จะเก่งในบนท้องถนนแบบก็เลยอยากให้พอดึงเข้ามาในสนามบางคนน่ะขี่หลังถนนขี่แบบท้องถนนมาพอมาขี่สนามก็มาเป็นตัวขี่เยอะแยะมากคือถึงได้บอกว่าพอเราพยายาม ดึงเขาหรือพยายาม ให้เขาเข้ามาอยู่ในสนามได้เนี่ยปัญหาพวกนี้มันก็จะค่อยๆหมดไปอย่างที่อย่างที่ผมบอกแหละว่าแต่ถ้าเกิดพอต่อไปมันมีการจัดการที่ดีเนี่ยมีการสนับสนุนเนี่ยทีนี้
อืม
คือเด็กมันก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าเข้ามานี่มันแบบเฮ้ยมันมันมีการพัฒนานะอะไรเงี้ยมันก็จะแบบการที่จะไปขี่บนท้องถนนกลางคืนไปแข่งกันบนท้องถนนกลางคืนมันก็จะค่อยๆหายไปเองอัตโนมัติอ่าแต่ทีนี้มันก็ช่วงแรกทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆ ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
สงสัยคำว่ากูสายโจรมาจากไหนพี่
กูสายโจรเหรอกูสายโจรมันก็มาจากผมกับเพื่อนเนี่ย มันเหมือนสนิทกันสนิทกันแล้วก็ชอบแบบเล่นกันหรือว่าบางทีแบบ ซื้ออะไรกินหรืออะไรเงี้ยก็ชอบแบบว่าเอ้ยมึงจ่ายไปก่อนมึงอะไรเงี้ยมึงจ่ายไปก่อนกูจ่ายไปก่อนแล้วก็ไม่จ่ายเงินกันแล้วก็คุยกันบอกไอ้เหี้ยกูมันกูสายโจรกูกูไม่อะไรเงี้ยแบบบิดเงินกันเองอ่ะคือเริ่มจากการแบบบิดเงินกันเองแบบ
อ่า อ่า
เอ้ยออกไปก่อนเองออกไปก่อน
อ่าอ่า
ออกไปก่อนปุ๊บก็ยังไม่จ่ายมันก็แบบแล้วผมก็เลยบอกว่าเอ้ยก็เรามันกูสายโจรเรายังไม่นี่หรอกแล้วพอพอคำเนี่ยพอเราพูดปุ๊บเราเลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันชอบว่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยกูสายโจรมันดูมันดูโหดๆดี
อ่า
หรือว่าเราเวลาเราไปไหนเวลาใครได้เห็นชื่อกลุ่มเราหรือเงี้ยมันจะแบบ เฮ้ยโหชื่อกลุ่มแบบดูไม่น่าคบแต่พอเขาได้รู้จักเราหรือบางทีที่เราไปทำโรงทานหรืออะไรเงี้ยบางคนเขาจะแบบโอ้รักเราเพราะเขารู้สึกว่าคือเราพยายามทำให้มันเห็นว่าเอ้ยชื่ออ่ะบางทีมันไม่ได้แบบต่อให้เราจะเป็นคนดูเหมือนแบบว่าโหดร้ายหรือว่าชื่อไม่น่าคบอ่ะ
อ่า อ่า
แต่จริงๆพวกเราคือไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือเรามองมุมอีกมุมนึงว่าเอ้ยเรากูสายโจรจริงแต่เราอ่ะช่วยคนเราพยายามแบบ
ครับ
พัฒนาหรือว่าเราพยายามแบบทำทุกอย่างให้มันแบบตรงกันข้าม
อืมเพราะจริงๆแล้วกิจกรรมที่กูสายโจรทำเนี่ยที่ติดตามมาโดยตลอดคือเรื่องการช่วยเหลือสังคม
อ่า ใช่ครับ
ครับ
ก็ของเราก็จะมีแบบเปิดโรงทาน ช่วยคนนั้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยคือบางอันออกสื่อบ้างบางอันโพสต์บ้างบางอันไม่โพสต์บ้างก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่า ใช่ก็เห็นอยู่อย่างสม่ำเสมอจริงๆเลยนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ได้ว่าสร้างข่าวสร้างภาพอะไรมาก
ไม่ไม่มีเพราะว่าอย่างทริปก็จะจัด
ครับ
นานมากแล้วเนี่ยที่ก็ไม่ได้จัดทริปเลยพอพอเรื่องของโควิดด้วยหรือว่าเรื่องกระแสที่มีการแบบออกไปแว้นกันตามท้องถนนเนี่ยสายโจรก็ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าเรามองว่าเราก็ไม่อยากไปเป็นไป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 สร้างปัญหาให้กับใคร
อืม อ่า
อ่าเราก็จะแบบถ้าเราจะไปหรืออะไรเงี้ยเราก็จะต้องประสาน สอนอประสานนู่นนั่นถ้าเกิดพื้นที่โอเคทุกอย่างโอเคเราถึงจะทำแต่ถ้า พื้นที่ไม่โอเคหรือไม่อะไรเราเราจะไม่เราจะไม่แหกกฎแล้วเราก็จะไม่เราก็เลือกที่เราจะไม่จัด
ครับ
ครับ
อืม ครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผลงานของรถคันนี้นะครับรวมไปถึงงานแข่งต่างๆสามารถติดตามได้ไหนครับพี่ก๊อกครับ
ก็ติดตามได้ในเพจกูสายโจรได้เลยครับพิมพ์ภาษาไทยได้เลยกูสายโจรในใน Facebook ก็ขึ้นเลย
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ก๊อกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ในระบบเครื่องยนต์เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมันมันพัฒนาต่อมาจากยุคยุคก่อน
อ่า
นะครับที่ที่เป็นชักอยู่ประมาณมิลมิลครึ่งประมาณนี้ที่ทำกันนะครับ
อ่า ครับ
แต่ตัวเนี้ยก็เป็นชักห้ามิล
อืม
นะครับก็จะสังเกตเสื้อว่ามันจะมีการต่อประเก็นข้างบนอย่างนี้เข้ามานะครับตัวนี้ก็เอ่อจะแข่งในรุ่นที่จะเป็นลูกห้าสิบเก้ามิล
อ่า ครับ อืม
นะครับ open
ครับ
ก็คือไม่ไม่ได้จำกัดการ modify
อืม
แต่จำกัดแค่ ลูกสูบขนาดลูกสูบ
ลูก ครับ
ครับ
ผมควรพี่ชี้ตรงที่ต่อไอ้ตัวประเก็น
นี่ครับ
คือคือยุคนึงเนี่ยตอนนั้นเขาเล่นชักสั้นกัน มาถึงยุคเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
มาเอาชักยาวออกกำลังละ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยด้วยเทคโนโลยีหลายๆอย่างลงกลึงเอยอะไรเอย แล้วก็พอมาในยุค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 นี้เนี่ยมันก็ มีการเขาเรียกว่าพัฒนากันมาอีกอีกอีกยุคนึงแล้ว
อ่า
เรียกว่าเนี่ยก็กลายเป็น ยุคนี้พอทำแล้วเวลามันลงอีก หลายจุดเลยพี่คือคือความ
อ่า
ความแรงของเครื่องยนต์อ่ะมันต่างจากจากยุคเดิมเยอะมาก
ครับ
ก็พัฒนาไปก็ไป test ล่าสุดก็ เอ่อมีปัญหาเรื่องคลัตช์นะครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยประกอบไว้เกือบปี แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้เอาไปขับไม่ได้ไปอะไรแล้วก็สปริงคลัตช์มันคงล้า
ฮะ อืม
นะครับก็ให้ซูเปอร์ดิ้งลองลองลอง test ก็สองร้อยเมตรก็วิ่งอยู่ หกจุดหก
อืม
ซึ่งซึ่งเวลามันเกินความคาดหมายของผมไปเยอะมากเพราะว่ามันสตาร์ทเครื่องครั้งแรก
อ่า ครับ
แล้วก็ติดเครื่อง run-in แล้วก็ test เลย
อืม
พอ test เลยเนี่ย หกจุดหก ผมผมมองว่ามันแล้วคลัตช์ลื่นทุกอย่างยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ
ฮะ
เราไม่ได้ไล่แบบ เป๊ะมากคือจริงๆอะเรากะแค่เอายกยกรถไปแค่
อ่า
run-in
ฮะ
เพราะเครื่องเพิ่งประกอบแต่ทีเนี้ยเอ่อผมให้น้องคนหนึ่ง
อืม
test ก่อนชื่อน้องเหม่งพอเหม่ง test แล้วเหม่งบอกพี่มาได้
อ่า
ให้ดิ้งกดเลย
อืม
อ่าผมก็ให้พี่เขาประสานงานกับดิ้งให้ดิ้งมาลองขับให้
ครับ
ดิ้งก็กดไป run แรก หกจุดหก เลยแล้วก็เราผมก็บอกว่าพี่เก็บรถ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเรามาต้องพัฒนาเก็บรายละเอียดเรื่องคลัตช์เรื่องเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเรื่องสเตอร์เรื่องเอ่อไฟเรื่องน้ำมันอะไรอีกเยอะ
อืม ครับ
ทำเสร็จมาวิ่งแค่ run เดียว
run เดียวครับ
แต่เวลาเป็นที่พอใจเลย
โอ้โหสุดยอด
พอใจมากครับ
ครับ
ก็ก็เกินความคาดหมายครับครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าไล่ต่อไปเนี่ยเวลาน่าจะลดลงกว่านี้อีกแน่นอน
คือตั้งเป้าไว้เอ่อครั้งต่อไปผมว่าน่าจะเห็น หกจุดห้า
อ๋อ
ในสอง สองร้อยหนึ่งเมตร
ครับ
ครับ
พี่ก๊อกคันนี้ได้ ค่าสปอนเซอร์เท่าไหร่พี่
โอ้คันคันนี้นะผมจะบอกให้เลยว่ามีแต่คนถามคนคนทั่วไปนึกว่าแบบ เฮ้ยเราได้สปอนเซอร์เหรอแต่ผมบอกเลยว่าเนี่ย ไม่ได้มีสปอนเซอร์เลยเป็นเงินเราเองทำสีเงินเราเองสติกเกอร์ ร้านป๊อปคอร์นสติกเกอร์เป็นคนจัดการให้เราโดยที่ ไม่ได้มีใครมาจ่ายเงินให้เราอันนี้ต้องต้องชี้แจงเลยว่าเดี๋ยวบางคนคิดว่าแบบเอ้ยไปได้สปอนเซอร์เขาให้มาทำหรือเปล่าเปล่าเงินผมเองเงินส่วนตัวเงินทีมงานเราเองเป็นคนชอบ คือผมจะบอกว่าของแบบเนี้ยบางทีถ้าเราถ้าเราไม่ได้รักอ่ะเราไม่ได้ชอบอ่ะเราก็ไม่อยากมาทำใส่รถเราหรอกถูกป่ะคือการที่เราจะมาทำใส่รถเราได้เนี่ยคือหนึ่งเลยเราต้องเราต้องชอบด้วยเราต้องรักด้วยสติ๊กเกอร์ถ้าเกิดทั่วไปอันนี้ก็ต้องมีประมาณห้าหกพันรวมสีก็ต้องประมาณเจ็ดพันกว่าบาทเจ็ดแปดพันอ่ะอ่าอันนี้ที่เราจ่ายของเราเอง ก็ไม่ได้มีใครมาให้เราแล้วเราก็ไม่ได้ไปหวังเราไม่ได้ไปขอรับเงินใครด้วยเพราะเราว่าเราอยากทำว่าเราชอบของเราแค่นั้นเอง